เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ เผลอแป๊บเดียวก็ครบ 3 เดือนที่ปุณณกันต์ว่าที่คุณหมอคนเก่งมีโอกาสเดินทางมาฝึกวิชาแพทย์ณโรงพยาบาลจังหวัดสุพรรณบุรี โดยล่าสุด ทางด้านของนุสบาปุณกันนักแสดงสาวชื่อดัง ได้มีโอกาสนำเอาภาพถ่ายบรรยากาศความอบอุ่นในวันที่เจ้าตัว และคุณสามีเดินทางไปรับลูกชายกลับบ้านมาแชร์ผ่านช่องทางอินสตาแกรมนัสเบอร์พเนอร์แคนเทอร์พร้อมบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจรวมถึงกล่าวขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆ คนผ่านแคปชั่นใต้โพสต์ว่า ครบ 3 เดือนที่น้องปุณได้มาฝึกฝนสั่งสมวิชา และประสบการณ์ทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้จึงได้มากราบสวัสดีลาอาจารย์หมอพี่ๆน้องๆพยาบาลในวอร์ดต่างๆก่อนน้องปุณเดินทางไปประจำที่จังหวัดต่อไปบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านทุ่มเท ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยขอขอบพระคุณ และเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ซึ่งหลังจากที่ภาพถ่ายโมเมนต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีข้อความชื่นชมยินดีส่ง ตรงมาถึงน้องปุณอย่างล้นหลามแถมหลายๆคน ยังได้บอกเล่าประสบการณ์การทำงานร่วมกันกับคุณหมอปุณผ่านช่องคอมเมนต์อีกด้วย หมอน่ารักมากค่ะมาดูเคส ตั้งแต่เช้าทุกวันอัธยาศัยดีคุยเก่งสุดๆเป็นกันเองมากพี่ๆพยาบาลเอ็นดูสุดๆเลยค่ะ หมอปุณน่ารักและเก่งมากๆสนใจเคสที่ได้รับมอบหมาย พยาบาลรบเจ้าพระยามราชสุพรรณบุรี